สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะป้าติ๋วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
กะได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ติ๋วเนาะค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันแล้วเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดกะให้แม่ติ๋วนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะแม่ติ๋วนี่ฝันจังใดค่ะ
โอ้ยยายฝันเนาะยายฝันว่าไปหาสอนกับปู่กับยายคอง
ค่ะ
กลับไปกลับมาบาดพ่อผู้เฒ่าสองคน
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าไปเอาในป่าลงตกลีประสูตรตัวหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นบอกเด็กหน่อยสองคน
อ๋อ
ปลาสูตรตัวหนึ่งลงลี
ค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันคือว่าบอกข่อยแน่ข่อยสิไปเอาตัวว่าบอกกับพ่อใหญ่นั่นเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยสองคนมันก็บ่ได้หัวซาเนาะบอกเด็กหน่อยมันสิไปเอาเฮาว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดก็ว่าไปลักอาบน้ำเฮือนป้าแป้งล้างครัวเพิ่นน้ำโอ่ง
ป้านี่บ่ลักไปอาบ
ไปอาบน้ำอันป้าแป้งลักอาบน้ำโอ่งเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
อู้ให้อาบในเขาเด้อว่าน้ำมันร้อนมันเมื่อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่กองเพิ่นอยู่หน้าเฮือนพุ่น ยายก็มัก18กับ10ได้เลขคิดว่า
โอ้
คิดว่า
เออ คิดว่ามัก18กับ 10
แปดแปดนี่ยายเอามาจากไสค่ะ
ป้าเด้เป็น 8
โอปลาเนาะค่ะเนาะ
เล็กหน่อยกับ1
ค่ะอีกหน่อยก็หนึ่ง
ก็ยายก็คิดว่าจั่งซี้นะกับน้ำมันก็หนึ่งเนาะโอ่งเป็นศูนย์มันม่นได้ปากโอ่งน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
คิดมักอยู่เลยนี่
คิดมักเลยฝันนั่น
โอ้ยคิดมักเลยจื้อไว้เลยได้อย่าจักมันสิออกแล้วล่ะ
แต่ความฝันเนาะ
เออ
คุณยายนี่ลงไปเอาบ่ล่ะปลาสูตร
ว่ามันจะสิ บ่ไปเอาแตัวเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่บอกยาย
ค่ะ
หักคิดมักนะ
ค่ะ
ก็ได้ก็ว่า81 18นั่นแหละ
แต่ว่าเด็กน้อยก็หนีบ่บัดนี้
เล็กน้อยก็วนอยู่หั่นแหละล่ะบ่ไปไส
มันก็เรียนอยู่แถวๆบ่อนปลา
เอออยู่นำกับพ่อใหญ่สองคนนั่นล่ะ พ่อใหญ่เฒ่าสองคน
ค่ะ
แล้วก็60 70ล่ะพ่อใหญ่น่ะ
ค่ะ
อ้ายกับน้องว่าซั่นแหม ผู้เฒ่าสองคนอ้ายกับน้องเพิ่น
ค่ะ ค่ะผู้เฒ่านั่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายสองคน
ชายทั้งสองอ้ายกับน้อง
ค่ะ
เฒ่าเบิดตายกับน้อง
เออ
ค่ะ
อ้ายก็เฒ่ากว่าอ้ายน้องแล้วเนาะเว้ย
ค่ะ
เฮาก็คิดว่าเลขน้องอ้ายตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งหลาย
น้องอาย
เด็กน้องอ้าย
คิดว่า
ค่ะ
คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คะคุณยาย
ว่าก็คุ้นแล้วเนาะพญาหลานมันก็สู้หน้าความพันเฮากับอ้ายเพิ่น
ค่ะ
อ๋อ
หู
ค่ะ
เป็นคนรู้จักเนาะค่ะเนาะ
ตัวพญาหลานมันก็สู้
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่บ่ค่ะ
คน
ก็ยังแล้วเนาะแล้วก็ยังซุมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
หักในความพันมันมีสองคนนะคนเฒ่าอ้ายน้องเพิ่นว่าซั่นแหม
ค่ะ
มักเลขอ้ายเนาะ
มักอยู่อ้ายน้องได้
ตัวไหนล่ะ
ค่ะ เด็กอ้ายน้องเพิ่นผู้ใดน้องคุณยาย
อ้ายน้องมันก็ธรรมดา8 9 6 7นี่แหละเนาะ
ถ้าคุณยายมักคุณยายมักตัวใด
18
คุณยายมัก
มัก
มัก
ที่แปด
18เลย
ค่ะ
18กับ10
ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่มักเนาะ
จักมันสิออกบ่ออกบ่ฮู้
กะ
ค่ะ
ความฝันเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันก็เคยเข้าอยู่มันหักบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
ฝันยามใดก็จำตั้ง
ค่ะ
ไม่ซื้อ
ค่ะคือปกติแล้วคุณยายถ้าคุณยายฝันนี่ก็ว่าแม่นบ่พลาดเนาะคุณยายเนาะ
ห่วยว่ามันอันเทื่อมันก็หลุดตัวหนึ่งก็สินะเว้ย
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้คือในความฝันคุณยายไปหยัง
ไปหาสอนกระปูกับยายคอง
ไปกับหมู่บ่คะ
อ๋อค่ะ ไปกับหมู่
กับยายคองกับเอื้อยนั่นลูกพี่ลูกน้อง
กับหมู่
อ๋อ
กัน
ไปหาสอนกระปู
ไปกับลูกพี่ลูกน้อง
หาสอนกระปูแลล่ะ
ได้บ่คะคุณยาย
มันก็บ่ทันได้แลมันมีน้ำหลายเนาะก็ย่างไปหาแล้วมาพ้อสองเฒ่าบาด
ค่ะ
อ้ายกับน้อง
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ก็เลยว่านั่นไปเอาในป่าอันตกลีปลาสูตรตัวหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบอกเด็กน้อยสองโต
ค่ะ
ค่ะ
น้อยมันเล่นน้ำว่าซั่นแหม
เด็กน้อยนี่ก็รู้จักเพิ่นบ่คะ
ค่ะ
ก็ลูกหลานพ่อใหญ่หลานนั่นล่ะ
อ๋อหมาย
สิมานพ่อใหญ่มันในความฝันว่าซั่นแหมแล่นเล่นกันไปกับมาสองคน
ค่ะ
ค่ะในความฝันเนาะยายเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
มาก็ คุณยายก็เลยได้
คุณยายกันไปกระแท้แล้วล่ะ อยากได้ป้าอยู่หักบ่หันไปเอายันเพิ่นด่าเพิ่นบอกเด็กน้อยไปเอาก็เลยบ่หัน
เพิ่น เพิ่นบ่ได้บอกยาย
เพิ่นบ่ได้บอกเราเนาะ
เออเพิ่นบอกเด็กน้อยยังว่า
แม่นบ่ ค่ะ คิดอยากได้ก็ย้านเพิ่นด่า
เออ
ตัวบักใหญ่บ่ค่ะยาย
ห้วยปลาสูตรเนาะมันก็ใหญ่แล้วเว้ยเพิ่นว่าปลาสูตรตกลีไปเอาในต้นหนึงเพิ่นว่า
ค่ะ
ตัวหนึ่ง
คุณยายก็เลยแปลเป็น18
ก็18ตัวเนาะเด็กน้อยมันก็หนึ่ง
ปลาก็เป็น
ค่ะ
เนาะ
เล็กน้อยเพิ่นบอกเล็กน้อยเอาเนาะค่ะ
แปดเนาะค่ะเนาะ
เด็กน้อยได้ไปเอาบ่คะคุณยาย
มันก็แล่นเล่นน้ำอยู่หั่นแหละแล้วก็ไปก็มา
แต่ว่าบ่ทันได้เอา
บ่เนาะพ่อใหญ่มัน
ปลาก็ยังนอนอยู่หั้นคือเก่า
ป้าก็อยู่ในลีนแหล้วล่ะ ความพันมันก็หูเมื่อขึ้นจักมันไปเอาบ่ไปเอาแล้วบาด
ค่ะ
เป็นหลักอาบน้ำพันเป็นหลักอาบน้ำนั่นปะแป้งทางหลังครัวเพิ่น
ก็ ยังได้อาบน้ำอยู่คุณยาย
ก็อาบเลยเว้ย
ก็ฝันต่อไปอีก
มา
ฝันโตว่าได้ไปอาบน้ำในโอ่ง
ก็ไปอาบน้ำองค์ปะแป้งหลังครัวเพิ่นติล่ะ ฮะ
เจ้าของเพิ่นหูบ่
ของเพิ่นอยู่หน้าบ้าน
ลักอาบข้างหลัง
ลากอาบ
เออ
ค่ะ
เฮาก็คิดว่าหนึ่ง น้ำมันหนึ่งปากโอ่งมันมุ่นมันก็สิเป็นศูนย์เฮาคิดว่า
ค่ะ
เฮามักสองคุ้มถึงเลขน่ะ
ค่ะ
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 ถ้าเอาสามตัวนี่ จับตัวใด
โอ้ยสามโตเฮาก็สิว่า เด็กน้อยสองคนเนาะ218แล้ว เด็กน้อยมันเล่นน้ำเนาะ
218
ค่ะ
เนาะ
บ่ยาย
เด็กน้อยมันสองคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
218ล่ะเฮาจับใส่เด้
ค่ะ
อายุคุณยายจักปีล่ะคะคุณยาย
64 65ละปีใหม่นี่ล่ะ
ค่ะ
64ย่าง65เนาะคุณยายเนาะ
มันก็พันจังซั่นก็ว่าจังซั่นโต
ค่ะว่าตามความฝันเนาะค่ะ
ได้อาบน้ำนำเขาจนอาบลักอาบน้ำในโอ่งเขาจนแล้ว
ห่วย จนตัวจนหุกขี้ไข่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
เจ้าของเพิ่นก็บ่จัก
เออ
ถูขี้ไคลเรียบร้อยเนาะคุณ
บ่ฮู้ดอกเจ้าของ
ให้ชูขี้ไข่เรียบร้อย
ยายโอ้อย่างสะอาด
เบิดบ่คุณยายน้ำเบิดบ่
บ่หมดดอกบ่เคยอาบน้ำหลายเฮานั่น
ค่ะ
บ่พอฮอดครึ่งโอ่งดอกน้ำก็เต็มโอ่งตักอาบ บ่หมดหลายดอก
ค่ะเย็นสบายเนาะ
ค่ะ
บ่เคยอาบน้ำหลาย
คุณยาย ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ได้อาบจนแล้วแล้วเนาะ
คันตีสิผู้เฒ่าสองคนผู้เฒ่ามันก็เก่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้า918ก็ได้เจ้า218ก็ได้นั่นผู้เฒ่าสองคน
ก็แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
สิตัดเนาะค่ะเนาะแล้วแต่สิตัด
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ
ตัดหน้าตัดหลัง
เออ
ค่ะเนาะหรือท่านผู้ชมท่าน
มันก็เคย เขาอยู่เฮาฟันนั่น
ค่ะ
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 บางหามันฆ่าไอ้ยันเขาว่า
ค่ะ
ไข้หวัดไงไอ้
ค่ะ
ค่ะ
โทรไปบอกลูกเขาก็จะซื้อบ่ซื้อซื้อแน่ยังแห้งกับ19กับ29เท่านั้นละเฮาว่า
สองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
29กับ91 ใจเฮาน่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สั่นตัว
ความฝันของคุณยายก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะคุณยายเนาะ
มันก็พันจังซี่
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขแบ่งปันแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะ918 218ค่ะ0110เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่16ธันวาคม2566ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางของคุณแม่ติ๋วในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หม้องใด แอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะ 918 218 ค่ะ 1001 ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ